วันนี้นะครับ สวัสดีทุกคนนะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้กัปตันเบบี้เกนจะมาขับเครื่องบินโชว์นะคะ
ฮะ ขับยังไงคะเครื่องบิน
พร้อมหรือยังอ่า
พร้อมแล้ว
อ่าขอตั๋วหน่อยนะอ้าวเอาตั๋วมาอืมตั๋วเครื่องบินมาแล้ว
ขอตัวหน่อย
อ่าขอตั๋วหน่อยขอตั๋วอืม
อืม
พร้อมนะ ไปแล้วนะเครื่องบินออกเดินทางยี่ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ตกหลุมอากาศปัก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  ปัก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 โอ้ ตอนนี้เราบินสูงขึ้นโอ้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ทิ้งดิ่งทิ้งดิ่งทิ้งดิ่ง
ทิ้งดิ่งยู
ว้า
ยู ตกหลุมอากาศปัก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  ดูดิเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ขึ้นบนทิ้งดิ่งยู ตกหลุมอากาศปัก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 
<laughs>
น่าน่าดูเจือดๆนิดหน่อย
เป็นยังไงบ้างฮะเป็นยังไงบ้างครับลูกฮะ
ตอนนี้เล่นแรงได้แล้วเพราะว่า ไอ้คอเริ่มแข็งเนาะ ต่อไปเดี๋ยวป๊าป๊าจะพาเบบี้เกนไปเล่นรถไฟเหาะ
ใช่ ฮะ
อ่านี่ไงรถไฟเหาะไป รถไฟเหาะขึ้นแล้ว
วู้
เลี้ยวซ้ายรถไฟเหาะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ตีลังกา
โอ้ตีลังกาอ๋อตีลังกาเลย
โอ้ยโอ้ยจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่าลงแล้ว
โอ้ landing นะ
อ่า
landing
แต่นี่งงดูหน้าตาคนเล่น
งง <laughs>
งง สนุกไหม สนุกไหมเอาอีกเหรอ
สนุกไหมครับเอาอีกไหม
เอาอีกเหรอ
ถ้าเอาอีกให้ถีบขาถีบขา
ถีบขาถีบขาเร็ว
ป๊าหนูก็ทำได้นะ
ไม่ไหวแล้วคนคนเป็นเครื่องเล่นเนี่ยปวดหลังนะเนี่ย อ่าวันนี้ลากันไปก่อนนะคะคลิปเบาๆค่ะบ๊ายบายค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ๊ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย